วันนี้วันอังคารนะครับ ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วนะครับ ประมาณ5 โมงจะครึ่งละ วันนี้ผมได้มีโอกาสดูแลรถคันหนึ่ง โตโยต้าวิทนะครับ คันนี้น่าจะเป็นปี 2000 หรือว่าปี 2003 นะครับ คันนี้มาด้วยอาการแอร์ไม่เย็นนะครับ ช่างที่อื่นเช็คมาบอกว่าคอยคัดแอร์ขาด ก็เลยจัดการเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้อายุการใช้งานก็ออกมาตั้งแต่ปี 2003 ก็น่าเกือบ 20 ปีได้นะครับโตโยต้าวิท เดี๋ยวเราจะมาดูของเสียกันนะครับว่าวันนี้คันนี้ทำอะไรบ้าง แล้วมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ครับ คันนี้ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับว่ามีชุดคอยคัดแอร์1ชุดนะครับ นี่อันเนี้ยที่ว่ามันช็อตแล้วฟิวส์ขาดนี้ช่างที่อื่นเขาเช็คมาเรียบร้อยนะครับ ก็จัดการเปลี่ยนไป แต่ปัญหาหลักๆวันนี้ไม่ใช่อยู่ที่คอยคัดแอร์ชุดนี้นะครับ ปัญหาหลักวันนี้ที่ผมจะมาเล่าให้ฟังก็คือเรื่องของหม้อน้ำวันนี้จะมาอธิบายว่าหม้อน้ำมันตันด้านในกับตันด้านนอก คืออะไรบ้าง ลูกค้าหลายๆท่านอาจจะได้ยินมาว่าหม้อน้ำตันหม้อน้ำตันคืออะไร ส่วนมากนะครับ หม้อน้ำมันจะตันด้านใน ข้างในมันจะมีหลอดคล้ายๆหลอดดูดนมครับ เป็นแถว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  ถ้าในหลอดดูดนมมันตันนะครับ แล้วก็ดูดนมไม่ขึ้น ประมาณว่าเราดูดกำลังดูดนม แต่ว่ามีก้อนน้ำแข็งไปอุดหลอดไว้ มันก็ตันนะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าหม้อน้ำตัน ตันด้านในนะครับ อันนี้ก็ส่งผลให้ลดความร้อนขึ้นได้นะครับ เครื่องฮีทเครื่องพังกัน ส่วนตันด้านนอกนะครับ ตันด้านนอก หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยิน หลายๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยิน อันนี้คือด้านนอกนะครับ ด้านในจะอยู่ในหลอด ด้านในจะอยู่ในหลอดเล็กๆเนี่ยครับ 1 2 3 4 5 6ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือหลอดด้านใน แต่ที่เราเห็นด้านนอกก็คือตันด้านนอกนะครับ นี่ตันด้านนอก ข้างนอกจะมีฟินเป็นฟินอลูมิเนียม ทองเหลืองหรือว่าทองแดงจะอยู่ด้านนอกที่เรามองเห็นนะครับ อันเนี้ยถ้าเกิดว่ามันสกปรกมาก ขี้ฝุ่น ขี้ดิน ขี้ทราย แมลง ดอกหญ้าต่างๆ ไปตันมัน มันก็จะตันด้านนอก ส่งผลให้ความร้อนขึ้นได้เหมือนกันนะครับ ตันด้านนอก อารมณ์เปรียบกับว่า อากาศร้อนแต่ว่าเราใส่เสื้อกันหนาว ใส่1ชั้น2ชั้น3ชั้นมันก็ร้อน ขนาดคนร้อนจัดๆก็ยังเป็นไข้รถก็พังได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือตันด้านนอกถ้า วิธีแก้ไขง่ายๆสมมุติว่าเราเอารถไปล้าง ก็ให้เขาเอาน้ำแรงที่ฉีดล้างรถฉีดตรงแผงแอร์แผงหม้อน้ำด้วย มันก็จะช่วยได้นะครับทำความสะอาดสิ่งสกปรกต่างๆได้ นะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องเล็กๆที่สามารถทำได้เองนะครับแล้วก็ยืดอายุของเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ส่วนหม้อน้ำใหม่ก็เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมของคูเกียนะครับ หม้อน้ำคูเกีย ก็เปลี่ยนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรถ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วคันนี้ก็ เปลี่ยนคอยคัดแอร์ น้ำยาหม้อน้ำเปิดตามิน่า2แกลลอนนะครับ หม้อน้ำ1ลูก สายพานหน้าเครื่อง แตกหมดแล้วนะครับแตกหมดแล้ววาล์วน้ำค้าง วาล์วน้ำค้าง1ตัวนะครับ ค้างกรองแอร์ท่อน้ำล่างท่อน้ำบนนะครับโอเคครับผม ขอบคุณครับ